มีคำขวัญว่า มีเหรียญของหลวงพ่อไปล่วัดกำแพง ใครจะมาคาบแกงก็ไม่ต้องกลัว ถึงไหนถึงกัน คงกระพันชาตรีเป็นเลิศ ชื่อเสียงของหลวงพ่อไปล่โด่งดังถึงขั้นบรรจุเป็นคำขวัญของเขตบางขุนเทียนก็คือ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง แหล่งเกษตรกรรม วัฒนธรรมมอญบางกระดี พื้นที่ทะเลกรุงเทพ ประวัติของหลวงพ่อไปล่นั้น ท่านเกิดเมื่อวันอังคารเดือน 6 ปีวอก ตรงกับปีพุทธศักราช 2403 ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลบางบอนใต้ อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี เป็นบุตรของนายเหลือ นางทอง นามสกุลทองเหลือ ครอบครัวของท่านประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่ออายุท่านได้ 8 ขวบ ได้ไปศึกษาหนังสือไทยและขอมกับหลวงพ่อทัดวัดสิงห์ ท่านเป็นคนมีรูปร่างแข็งแรง ใจคอกล้าหาญทรหดอดทน มีเพื่อนฝูงมาก ยุคนั้นย่านบางบอนใต้ เป็นดินแดนนักเลงหัวไม้ มีทั้งชนไก่ กัดปลา ข้องอ้อยเป็นต้น เวลาวัดมีงานมักจะนัดตีกันเป็นประจำ ตัวของหลวงพ่อไปล่ขณะที่ท่านยังเป็นวัยรุ่นนั้น พรรคพวกของท่านยกย่องให้เป็นลูกพี่ ทำให้บิดามารดาเกรงว่าจะเสียคนเพราะคบเพื่อนไม่เลือกว่าดีหรือพาล จึงขอร้องให้บวชพระให้สัก 1 พรรษา ท่านก็ไม่ขัด โดยได้เข้าอุปสมบทที่วัดกำแพง มีหลวงพ่อทัดวัดสิงห์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อพ่วงวัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อดิษฐ์วัดกำแพงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าฉันทสโร หลังบวชแล้วท่านก็ได้สนใจศึกษาทางธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง เมื่อท่านบวชเป็นพระ หลวงพ่อไปล่ฉันทสโร อยู่จำพรรษาที่วัดกำแพง ศึกษาพระธรรมวินัย ท่องบทสวดมนต์จนจบทุกคัมภีร์ จดจำได้แม่นยำ และเกิดเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ครบ 1 พรรษาแล้วเลยไม่ยอมสึก พอพรรษาที่ 2 ก็พยายามจนท่องพระปาติโมกข์ได้ และท่านได้ขอถ่ายทอดวิชาด้านกรรมฐาน และวิปัสสนาธุระกับพระอุปัชฌายะและพระคู่สวด ซึ่งล้วนแต่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ ด้านพุทธาคม ท่านได้เรียนวิชาเมตตามหานิยม เช่น ผง 108 ขี้ผึ้งสีปากจากหลวงพ่อพ่วงวัดกก เรียนทางคงกระพันชาตรี ทำผ้าประเจียดแดงกับหลวงพ่อดิษฐ์วัดกำแพง นอกจากนี้ท่านยังได้ขอเรียนวิชาทางไสยศาสตร์เวทมนต์ เช่น วิชาผูกหุ่นพยนต์จากหลวงพ่อคง อาจารย์รุกขมูลธุดงค์ จนมีวิชากล้าแข็ง แม้ท่านเก่งขนาดไหน แต่ไม่เคยคุยโวโอ้อวด ชอบดำรงตนแบบสมถะ ไม่ทะเยอทะยานในลาภยศ มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ ของส่วนตัวทำเอง ไม่เคยใช้ให้ใครทำ ขยันในการทำวัตรสวดมนต์ เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย ชอบความมีระเบียบเรียบร้อย หลวงพ่อเลียบวัดเหล่า เคยสนับสนุนให้ท่านได้สมณศักดิ์เป็นพระครู ท่านกลับพูดเป็นคำคมว่า ฉันไม่อยากเป็นพระครูหรอก สอนตัวเองก็พอใจแล้ว เพราะการเป็นพระครูหมายถึงต้องเป็นครูสอนพระ นั่นเพราะท่านไม่ได้หวังจะเป็นใหญ่เป็นโตอะไร ไม่สนใจเรื่องยศช้างขุนนางพระตามคำกล่าวของคนโบราณ ส่วนตำแหน่งสมภารท่านก็ไม่เคยสนใจ แต่ว่าขัดชาวบ้านไม่ได้ จำเป็นต้องรับ ใครมีลูกหลานส่วนใหญ่จะมาขอให้ท่านบวชให้ เพราะเลื่อมใสศรัทธาในจริยวัตรอันงดงามของท่าน อยากได้ของขลังของดีจากท่าน ในปีพุทธศักราช 2478 คณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันบำเพ็ญกุศลฉลองอายุให้ท่าน ในงานนี้เองได้ออกเหรียญรูปเหมือนของท่านเต็มองค์ห่มลดไหล่นั่งสมาธิ เป็นเหรียญหล่อทำรูปคล้ายจอบ ด้านหลังเหรียญมีอักขระไทยว่าที่ระลึก 2478 เหตุอัศจรรย์ในวันเททองเหรียญ ปรากฏว่าสายสิญจน์ที่อยู่ในพิธีได้ตกลงมาถูกเทียนชัยจี้อยู่จนหมดเวลาพิธี ปรากฏว่าสายสิญจน์ไม่ไหม้ไฟเป็นที่น่าตื่นเต้น เพราะขณะนั้นท่านนั่งปรกบริกรรมด้วยจิตที่เป็นสมาธิอย่างแน่วแน่ หลวงปู่ท่านชอบเสกเดี่ยว ไม่ค่อยไปร่วมพิธีกับใคร โดยกล่าวเป็นนัยว่า การไปร่วมกันไม่รู้ว่าใครจะแน่ สู้เดี่ยวไม่ได้ และเหตุที่ท่านได้สร้างเหรียญจอบนั้น ก็เพราะจอบเป็นสัญลักษณ์เครื่องมือสำคัญในการเพาะปลูก ชาวนาชาวสวนจะพึ่งจอบ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายครับท่านผู้ฟัง ใครที่ได้รับแจกไปห้อยในสมัยนั้น รับประกันเรื่องความเหนียว มีดหรือปืนไม่ระคายผิวหนัง ถึงขนาดที่ว่าศาสตราวุธทุกชนิดไม่ได้กินเลือด วัตถุมงคลของหลวงพ่อไปล่วัดกำแพง นอกจากเหรียญจอบยอดนิยมแล้ว ยังมีเหรียญรูปไข่สร้างด้วยเนื้อสำริดและทองเหลืองฝาบาท ที่ต้องทำเป็นเหรียญหล่อ ท่านบอกว่าพิธีเข้มข้นกว่าเหรียญปั๊ม และเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ดังมาก คำขวัญของเหรียญมีว่า มีเหรียญหลวงพ่อไปล่วัดกำแพง ใครจะมาฆ่าแกงก็ไม่ต้องกลัว ถึงไหนถึงกัน คงกระพันชาตรีดีนักแล ต่อมาในงานล้างป่าช้าวัดกำแพง ท่านได้ออกเหรียญเป็นรูปพระพุทธเนื้อโลหะทองเหลือง เรียกว่ารุ่นล้างป่าช้า ใช้ได้ผลมีคนนิยมมากเช่นกัน การแจกเหรียญของท่านไม่กะเกณฑ์ในเรื่องเงินทอง ใครจะทำบุญก็ทำ ใครจะมาขอฟรีๆท่านก็ให้ หลวงพ่อไปล่ท่านมีกระแสจิตอันกล้าแข็ง คราวหนึ่ง เจ้าคุณพระพุทธพยากรเจริญอุปวิกาโส วัดหมู ศิษย์เอกองค์หนึ่งของพระภาวนาโกศลเถระ หรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ได้มานิมนต์ให้ไปนั่งปรกในงานหล่อพระ หลวงพ่อไปล่ท่านได้บอกว่าให้บอกเวลามาว่าพิธีจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วท่านก็นั่งสมาธิอยู่ที่กุฏิโดยไม่ต้องเดินทางมาถึงวัด พอถึงเวลาปลุกเสก พระอาจารย์ที่นิมนต์มาจะเห็นร่างของหลวงพ่อไปล่ปรากฏนั่งสมาธิอยู่ในพิธีด้วย เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันไปทั่วในสมัยนั้น ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา ลูกศิษย์คนหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ถูกเกณฑ์ทหารไปร่วมรบ ได้มาขอของดีจากท่านเพื่อเอาไปคุ้มครองตัว หลวงพ่อไปล่ท่านก็ได้เสกก้อนหินข้างทางรถไฟให้หนึ่งก้อน ศิษย์คนนั้นเห็นแล้วจะไม่เอาก็เกรงว่าท่านจะว่า จึงนำหินก้อนนั้นถักลวดแขวนติดตัวไปรบ ปรากฏว่าไม่เคยมีอันตรายและไม่เคยป่วยไข้ ปืนในสนามยิงมาเท่าไรก็ไม่ถูกเลยสักลูก วัตถุมงคลของท่านเดี๋ยวนี้หายากมากๆ และมีราคาแพงมากๆครับท่านผู้ฟัง ยากที่จะหามาแขวนสำหรับคนธรรมดาทั่วไป แต่แอดมินขอแนะนำเหรียญจอบรุ่น 2 ของหลวงพ่อไปล่ครับ เพราะประสบการณ์ไม่แพ้กัน มีผู้คนที่นำไปใช้ได้เกิดประสบการณ์มากมาย ทั้งถูกยิง ทั้งรถชน ทั้งเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรหลายๆ อย่าง เรื่องโชคลาภก็ไม่ธรรมดา เหรียญรุ่นนี้ยังพอหามาใช้ได้ในราคาที่ยังจับต้องได้ แต่อนาคตแพงแน่นอน ที่บอกนี้แอดมินไม่ได้มาขายนะครับ แอดมินก็ไม่มีเหมือนกัน แต่อยากจะแนะนำให้ไปหามาใช้ ใครมีเยอะก็แบ่งแอดมินสักเหรียญนะครับ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง ท่านมรณภาพด้วยอาการอันสงบ เมื่ออายุ 79 ปี พรรษาที่ 59 มีคนเล่าว่า แม้มรณภาพไปแล้ว หนังก็ยังเหนียว สัปเหร่อเอามีดตบแต่งศพของท่านก็เฉือนไม่เข้า ต้องจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวขอขมา แม้กระนั้นก็ยังเฉือนไม่เข้า และศพท่านก็แห้งไปเฉยๆ ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น ทั้งนี้เพราะท่านรักษาศีลบริสุทธิ์นั่นเอง ในวันเผาศพมีผู้คนไปร่วมงานกันมากมายหลายจังหวัด ทั้งคนใหญ่คนโต คนธรรมดาสามัญหลายชนชั้นวรรณะ และท่านก็ได้แสดงอภินิหารให้เป็นที่ประจักษ์ โดยทางลูกศิษย์ได้นำพลุตะไลไฟพะเนียง ดอกไม้เพลิงมาจุด ปรากฏว่าด้านหมด เนื่องจากท่านไม่ชอบเสียงอึกทึกครึกโครม แต่พองานเลิกได้นำมาจุดใหม่ ได้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว กลายเป็นเรื่องที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ แม้แต่กระดูกขี้เถ้าก็ถูกยื้อแย่งกันอุตลุดไม่มีเหลือ ก็เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์โดยแท้ สำหรับพระคาถาที่หลวงพ่อไปล่ท่านได้ภาวนาเป็นประจำก็คือ คาถากำแพงเจ็ดประการ ใครจะเอาไปภาวนาก็ได้นะครับ เอ้า จดนะครับ ไม่ขึ้นให้นะครับ ขี้เกียจพิมพ์ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สัตตะระตะมะปะการัง อัมมหากัง สรณังคัจฉามิ สุสุละละ โสโส นะโมพุทธายะ พุทโธพระบัง ธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง ให้ภาวนาก่อนนอนทุกคืน คุ้มภัยอันตรายได้ดี พวกศัตรูจะทำอะไรไม่ได้ครับ